มื้อนี้ก็หาแนวมาคลุมไดไว้ก่อน เผื่อฝนตกมา โอ้ ตัวนี้พอดีเลย คลุมไดไว้ก่อน มันเผื่อฝนตกมา มันจั่งบ่ได้ยาก จะบ่เปียกได เพราะมันจะเข้าหน้าฝนแล้ว เดี๋ยวเจาะอันนี้ก่อน ตัวนี้ เอาตัวนี้ออกเลยล่ะ มันบ่ได้ โอ้ ต้องเอาไดมันตัดออก เออ คือแล้วบาดนี้ คือแล้ว เผื่อฝนตกมา ฝนบ่เปียกไดนะพี่น้อง เอาจั่งซี้บ่ แบบนี้บ่ มันอยู่กัน โอ้ ต้องตัดตัวนี้ออกหน่อยหนึ่ง ตัดนี่หน่อยหนึ่ง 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 โอเคเลยบาดนี้ อ้าว แจ๋ว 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 แจ๋วแล้ว แจ๋วแล้วบาดนี้ กันฝน กันฝน เชือกมัดเอาก็ได้ดอกบาดนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวฝนตกมา เพราะมันเปียกได ตอกรัดไว้ก็ได้ตั๊ว ยากหยัง แล้วฝนตกมามันก็บ่แน่นอน ถ้ามันตกมื้อใดฝน มันตกมาก็มันก็ได้คลุมไว้ เอานี่ละ ล็อกไว้เลย นี่ โอเค ฝนตกมาก็บ่เปียก นี่ละกันฝนไว้ก่อน มันบ่แน่นอน เกิดมันตกมาเมื่อใดสิฮู้บ่ฝน กันดีกว่าแก้
น้ำบ่ขึ้น
ขึ้นอยู่ กันอันนั้นมาเฮ็ดแนวกันฝนไว้
อ๋อ
คุ้มกันฝนไว้ เกิดฝนมาก็พอ ฝนบ่ตกเปียกนะ
แม่น
เออ กันไว้ก่อน เพราะไดมันบ่มีอันนั้น มันคาตัวนั้นมา
แม่นเนาะ
เออ เฮ็ดไว้ก่อน
ฝนตกมาต้องไดบ่เปียก
แม่น ฝนบ่เปียกบ่สองบ่แน่นอนเด้ฝน มันฮอดหน้ามันแล้วเด้ <laughs> อีกจักมื้อใดเราสินำลงมาฝน
ให้มันลงจักหน่อยอยู่แหละ เพราะมันชุ่ม
เออ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วบาดนี้
นั่นเนาะ
เฮ็ดกันไว้ดีกว่า อ้าย
กันดีกว่าแก้คือว่า
กันดีกว่าแก้แหละเนาะ พวกเกิดว่าสิปกบ่หลายมื้อละ บ่ทันได้เฮ็ด บ่มีเวลา
กันแก้แล้วมันแก้บ่ทันเด้
ว้าย ฝนตกมามันสิทัน <laughs> โอเค บาดนี้ ตกมาโลดบาดนี้ฝน บ่มีเปียก ปลอดภัยละแนวนี้ มา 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 ถอดไดออกก่อนบาดนี้ แล้วแล้ว มันบ่ยากดอกเฮ็ด แต่เฮ็ดไว้ก่อน เฮ็ดไว้ดีๆ ยามนั้นมันก็ได้ใช้ง่าย แต่มันสิตกมาเมื่อใดแล้ว ฝนก็ได้ บ่ฮู้ตกมันสิตก แจ๋วเลย กันฝนไว้ กันดีกว่าแก้ ตกมาก็บ่เปียกตัวละ <laughs> เฮ็ดหาไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดหาไปซั่นล่ะ อย่าว่าคนเฮา ตัวไหนมันสิดี เฮ็ดพอได้นี่ แต่ม้วนนี่ก็ยังอันนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาตอกนี่ก่อนนะ มันบ่แป๊บตัวนี้สั้น เอามาตอกนี่ หาแป๊บตัวยาวมาตอกไว้ แป๊บสั้น เอาไม้ก็ได้ ไม้ตอกเอา ไม้ตอกก่อน ตอกกันไว้ดีกว่าแก กันฝนบ่เปะ เอ้ย ไม้ผุ เออ ค้อนหลุดพอดี อ่ะ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ได้อยู่ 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 ค้อนก็บ่แน่นดีปานใด <laughs> อากาศก็ร้อน แดดร้อนๆ ช่วงนี้ก็ได้ แดด โอ้ย แดดคักแฮงเด้ แดดก็ได้ เข้าฮ่มก่อนบาดนี้ เฮ็ดแล้วละบาดนี้ เข้าฮ่มก่อน เฮ้ย ค้อนก็หัวหลุดพอดี เดี๋ยวสิไปเฮ็ดใหม่อยู่ หาแนวเหน็บใส่ไว้ดีๆ ก่อน <laughs> บ่ให้ค้อนก็ได้ เก็บไดก่อนบาดนี้ เนี่ยละพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮ็ดแนวคลุมไดไว้ ปิดไดไว้ กันฝนกันหยัง เผื่อฝนมาก็ฝนบ่ได้ยาก เผื่อฝนตกมาก็บ่ได้ยากบาดนี้ ตกมาโลดฝนบาดนี้ <laughs> คลุมไดไว้กันฝน เพราะว่าฝนตกมามันก็บ่เปียกบ่หยังนะ หม่องระบบอันนั้นเพิ่น ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม ติดตามคลิป กดไลค์กดแชร์ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผมก็สิขอได้จบไลฟ์แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ